โทษจริงๆที่
ไอ้ไม้ไอ้ไม้ผีมาไอ้ไม้ไอ้ไม้
ยัง
กูตกใจ
มาขึ้นมาขึ้นมา
มึงมึงมึงจะ
แล้วมึงลากมาทำไม
มึงจะ มึงจะขึ้นไปทำไมล่ะ
จานหนังสือไปวางไอ้เหี้ย
ฉาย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 
ฉายแสงฉายแสงฉายแสงไป
แม่งยิงรัวมากอ่ะ
อ๋อ ช่วยกูฉายแสงช่วยกูฉายแสงเดี๋ยวนี้
ยิงรัวเกิน
พี่ผมผมตัวเล็ก
หลังจากนี้จะเป็นการ stream เกม Devour วันนี้จอยใส่ฟิลเตอร์ใหม่ให้แบบว่ากันทุกคนหูแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่จอยก็ไม่รู้นะว่ามันจะกันได้แค่ไหน สวัสดีคุณดูทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JorJoy Channel เรากลับมา อีกครั้งหนึ่งกับเกมที่จอยไม่ค่อยอยากจะเล่นสักเท่าไหร่อะตามความจริงเลยนะวันนี้ตี้งูพิษของเราจะไปล่าผีตัวใหม่กัน ดมยาดมเตรียมใจแป๊บ ยินดีต้อนรับสู่เมอร์ซี่แคลิฟอร์เนียต้นกำเนิดของลัทธิแห่งความมืด
เชี่ยมืดสัตว์
มืดเชียเชียกด F อีกแล้ว เอ้ย
ถ้าเกิดไม่เปิดไฟฉายคือมึงอย่าคิดว่ามึงจะเห็นเลย
ไหนพี่ลองปิดไฟฉายพร้อมกันดิ
เนี่ย
หนึ่งสองสาม โอ้โห
โอ้โห
มองไม่เห็นหอกอะไรเลย
ครับพี่ หนึ่ง
หนึ่งสอง
กูกู
สองสาม
สาม โอ้โหไอ้เหี้ย
เจอผีแล้วตัวหนึ่ง
ไอตัวนี้ตามมาตั้งแต่ อี พี สองแล้วเหรอ
ใช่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 
โอ้ตัวนี้น่ากลัว
ไม่นะ
ไปได้มัน
ฉันจะกินตับแก เราต้องหาของทำพิธีอ่ะเรายังไม่รู้เลยของทำพิธีนี้คืออะไรใช่ปะเราก็แค่ต้องเอาน้ำมันไปเตรียมไว้ตรงไอ้ที่ทำพิธีกรรมก่อน
มันต้องเปิดไอ้นี่ก่อนเนี่ย
ปกติด่านมันจะดูเชื่อมๆกันนะพี่อันนี้มันผมว่ามันเหมือนเราอยู่ลานไอ้นี่ป่ะเมืองคาร์บอยเลยป่ะใช่ป่ะ
ลานประหารน่ะดิ
ใช่ ลานประหาร
เพลงเพลงต้องมาแล้ว
อย่าพูดอ่ะ
โอ้เท้าโล
มันน่ากลัวจังวะ
ไม่มีคนใส่หมวกอยู่ตรงนั้น
คิดไปเอง เฮ้ยใครอะใครนั่งอยู่อะ
อะไร
อ๋อหมวกไอ้เหี้ย
สัตว์เค
ไอ้นี่หลอนละ
หมวกหมวกหมวก
ว้ายเชี่ย
ไอ้จอยแม่งเข้าตู้ก่อนเลยโคตรเร็ว
ซ้อมซ้อมเอ๊ะฉากนี้คุ้นๆว่ะเคไปละ
แต่ถ้าแอบแม่งแบบ
<laughs> ตู้มันแคบ ตู้
เฮ้ยพี่
อุ้ย
อะไรอะไรอะไร
ได้ยินเสียงปะ
โอ้ยซาลูนว่ะมันอยู่ในซาลูนเหรอวะ
ไอเคเขาบอกว่ามึงอ่ะเป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือสุดเว้ยมึงต้องเดินเข้าไปเว้ย
เค
โอ้ติ่มว่ะมาเวง
ทำไม
ยังไง
ไหนวะ
พี่อาจอาจจะอาจจะใหม่
มีคนเล่นเปียโนว่ะ
ผมแมรี่ที่รักผมต้องขอโทษจริงๆที่จดหมายถึง
ไอ้ไม้ไอ้ไม้ผีมาไอ้ไม้ไอ้ไม้
ผมกำลังอ่านข้อมูลที่ส งานอยู่
กูรู้เลยอ่ะมันต้องแบบปุบปักปุบปักแบบรีบกด อี เอส ซี ออกอ่ะ
แล้วแล้วแล้วผู้คน ผู้คนก็ต่างมองกันว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันเกี่ยวข้องกับการค้นพบนั้นทุกคนต่างยึดมั่นในคำพูดทุกการกระทำของผมเหมือนกับว่าผม
เชี่ย
ไอของมึงเนี่ย
อะไรอะไร อะไร
เปล่าจอยแกล้งไอ้ไม้เฉย
ไม่อ่านแล้วไม่อ่านแล้วไม่อ่านแล้ว
ว่าข้างบนใช่ไหม
อ่าอันเนี้ยมันเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
ว่าข้างบน
ไม่ไอ้ไม้มันแกล้งไปเดินเดินไปที่นี่ไว้พี่เปียโน
เสียงมาจริง กูว่ามาจริง
ไม่พี่พี่พี่ผมผมผมไม่ได้ทำอะไรพี่ผมแค่เดินไปตรงเปียโนพี่
กูไปแล้วนะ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 
ไม้ไอ้ไม้ ไอ้ไม้คือจะบอกว่า
ไอ้จอยกูรู้มึงจะเข้าตู้
กูไปแล้วนะ
กูไปก่อนละ
กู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 ไม่ได้ทำอะไรจริงๆวางประตูสิ
ไอ้ ไอ้เหี้ยมึงอย่าแย่งเปิดประตูดิสัสมึงอย่าแย่งกัน
เปิดดิ
มึงก็ไปเปิดอื่นสิ
เอ้ากูลืมตำแหน่งตู้ไอ้จอยไป
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
อ่ากูจะบอกว่ามีจุดพิธีกรรมอยู่ตรงผีด้วย สักห้องหนึ่งอะไหมไฟดับว่ะ
เอาละเอาละใกล้ละใกล้ละ แต่ว่าต้องเข้าไปในห้องปะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอางี้ดีกว่าเลือกเลยไอ้ไม้ไปทางไหนกูไปทางซ้าย
ห้องโล่งห้องโล่ง
ไปกับพี่อ่ะ
ห้องโล่งห้องโล่งห้องมีตู้
ไอ้เชี่ยไฟ ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ
มีอะไรเอ้ยมีกุญแจอะอ้าวไฟดับ
เฮ้ยกุญแจกุญแจอุ้ยเหี้ย
ไฟดับไฟดับไฟดับกูมองไม่เห็นเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหน
เนี่ยจะอยู่ข้างๆพี่อังพี่อย่าไปไหนนะพี่
กูไม่รู้
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไม่รู้กูอยู่ไหนกูล่อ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 น
อยู่กับหนู พี่อยู่กับหนูนะพี่อย่าขยับ พี่อย่าขยับ พี่อย่าขยับ
อยู่ไหนอยู่
ไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้กูเห็นหัวส้มๆอยู่อ่ะกูไม่รู้คือใคร
ขยับ เอางี้กูก็
กูดิกูกู
มาแล้วได้ยินเสียงป่ะได้ยินเสียงป่ะ
กูไม่เห็น กูไม่เห็นอะไรเลย
มันได้ยินเสียงห่าเลยมันได้ยินเสียงห่าเลย
กูเจอหน้าต่างอะแต่ว่า อะไร
ไอ้ไม้เจออะไร
ไม่รู้พี่
กุญแจโบสถ์ว่ะ
พี่อยู่ไหนเกียอยู่ไหน
ไอ้เคมันเดินไปไหนของมันแล้ววะ
อันนี้คือบ้านทั้งเมืองแล้ว
ว่าข้างบนเนี่ยน่าจะเป็นโบสถ์แล้วแหละมีป้ายสุสาน
ใช่
งั้นเราจะไขอันหนึ่งพี่แล้วผีก็จะออกมาละ
อุ้ยตกใจตกใจหัวกะโหลก
ใช่
มึงมองอะไรผมก็หลงเอากูปะล่ะ
เอ้ยเอาว่ะ
ไปเลยไปเลย
สู้ๆไหม
เปิดเลยเปิดเลยเปิดก่อนได้เปรียบไอ้ไม้เปิดก่อนได้เปรียบ
ไอ้สู้
เออ
Here we go again.
ไปดิไปดิ
ให้พี่เหรอ
ๆแล้วมึงถอยออกมาทำไม
ไปดิ
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ย
ไฟดับอีกแล้ว
อุ้ยเอาอีกละ แสดงว่าเราต้องเดินเข้าไปว่ะไม่งั้นถ้าเกิดมันมืดแล้วมันจะแบบมืดเกินไปอ่ะไป เดินเข้าไปให้มันจบจบ ให้มันจบ
แม่
ความกลัวคืออะไร ความกลัวคืออะไร
อ่า อ๋ออาจจะต้องเผาโป๊ะ
อ่ารอรอรอนิ่งไว้นิ่งไว้ไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับ
มาแล้ว
อุ้ย
เสียงปืนว่ะ
ไอ้เหี้ย
ใช่ไหมเนี่ยตอนแรก
อ่ะจดหมายแล้ว
อ่ะ
กูคิดว่าเป็นนี่
จดหมายแล้วจดหมายแล้ว
ตอนนี้มันยังมีเวลาเอ้ย
เอาไป อ่านเลยอ่านเลยเดี๋ยวดูให้
อ่ะ แมรี่ตอนนี้มันยังมีเวลาเหลือที่จะเขียนจดหมายถึงคุณ
ไอ้อะไรไอ้เหี้ยอะไร
อะไรของมึงเนี่ย
เบื่อคนขวัญอ่อนว่ะ
แม่งมีคนเอาคืนวะถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นไปไม่ได้แล้วก็ตามผมจะเผาหนังสือพวกนี้ทั้งหมดทุกร่องรอยของพิธีกรรมความรู้ทุกอย่างที่ผมได้รับมาจากการค้นพบในวันนั้นทั้งหมดมันเหมือนกับเรื่องเมื่อพันศตวรรษที่แล้วผมต้องรีบแล้วผมได้ยินเสียงพวกมันกำลังตามล่าผมจากเจมส์
เอ็มคาเมลอน พี่จอยในกระจกพี่จอยหลังกระจก
เดี๋ยวนะ แสดง
ฮะฮะฮะ อีแม่งเอ้ย
มันมันบอกว่ามีคนเขียนหนังสือพิธีกรรมไว้สิบกว่าเล่มแสดงว่าเราต้องเผาหนังสือพิธีกรรมใช่ไหม มันต้องหาอะไรสักอย่างมาเผาอะ
ว้ายว้าย
ไม่ได้ไม่ได้
มันตกใจกะโหลกเนี่ยนะ
ก็บอกแล้วช่วงนี้จะขวัญอ่อน
พี่จอยยืนนิ่งเลยเป็นไรช็อกไปแล้ว
แล้วต้องไปทางไหนต่ออ่ะฉันว่าเราต้องลงไปเว้ย
เฮ้ยพี่มีทางต่อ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 
เอ้า ไปไปไป
กูตกใจ กูตกใจเสียงไอ้ไม้ชิบหาย
เออเมื่อกี้ตัวใหญ่พี่เมื่อกี้ตัวใหญ่จริงๆเมื่อกี้ตัวใหญ่จริง
พี่ไม่ได้มีแค่ตัวนี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มาแล้วถือปืนด้วย
หรือเราต้องไปคุยกับมันก่อนเหรอ
เข้าไปคุยดิ
ไม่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 
สวัสดีครับ
พี่มันเหมือนอันเดอร์เทเกอร์เลยพี่
ไอ้เหี้ยเหมือนมิสเตอร์เอ็กซ์เลย เออ
โอเคมันยิงอ่ะมันจะจะยิงพี่อ่ะ
อ้าว
เรียบร้อย
โอเคผีตัวนี้แม่งไม่กัดแม่งยิงทิ้ง
เฮียอะไรวะ
โคตรเหี้ย นี่
นี่เลยวะ
นี่ไงล็อกบล็อกค้างไง
เฮ้ย เนี่ย กล่องเนี่ย
นี่ไง
เออเออ
นี่หนังสือ
เอ้ยเจอแล้ว
เนี่ยเอาเนี่ยไปเผา
เราต้องเผาหนังสือพิธีกรรมเลยพี่
แล้วตรงนี้มันคือเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะพี่
นี่พี่ In the name of God I shall you to check you who hunt this place
เออเราไปไปไปเราไปลองเผาที่โบสถ์กัน
เดี๋ยวป่ะ
จะได้ดูรู้ไป
จอยดูเสียงสั่นๆนะเราเนี่ย
ในอ๋อ
นี่ไงพี่ที่อยู่นี่ไงทิ้งไว้ที
จดไม่ได้จดไม่ได้
ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย
ทิ้งไว้ทิ้งไว้
ทิ้งผิดนะ
ว่าว่าไม่ต้องต้องเผาตามตำแหน่งเว้ย
อุ้ยเชี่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 ย
มันล่าว่ะอันนี้มันล่าแล้วว่ะ
เชี่ยเชี่ย
ไอ้จอยกูรู้นั่นไงกูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ย เข้าประตูไปแล้ว
พี่จอยขอพี่จอยขอ
ขึ้นมาตรงระเบียง
ระเบียงมีอะไร
ไม่มีอะไรก็ขึ้นมาแอบในระเบียงมันแอบได้เชื่อกูมันยิงขึ้นมาไม่ได้หรอก
จริงเหรอ
แต่มันอาจจะเดินเข้ามาจับคอมึงได้นะ
มันจะโชกสแลมเหรอพี่
แต่ตอนนี้จอจอยอยู่ข้างล่างคนเดียวเนี่ย
ใช่พี่มันอยู่กับหนู
เฮ้ยมาแล้วเสียง
มาแล้วว่ะ
มันขึ้นไปแล้ว
โอ้โหเสียงโคตรดังเฮ้ยมันเดินวนตรงบันไดว่ะจอยมันหามึงอยู่อ่ะ
ไอ้เหี้ยมันหาจริงด้วย
ว่าแล้วกูว่าแล้ว
ตบพี่จอยเหรอ มึงเดินไปมึงเดินไป
พี่ยัง
ไม่ กล่องพยาบาลอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
พี่จอยเมื่อกี้มันยิงพี่จอยเหรอหรือหรือมันจำวะ
มันโอ้โหมันเข้ามาบีบคอกูเลยมึง
เนี่ยเผาพี่จอยไปบูชายันมันอ่ะ
อะ
เออได้ปะ
อ่าเผากูเลยเผากูไปเลยปะ
เผื่อมันจะหยุด
ใครมีไม่ขีดจุดเลยใครมีไม่ขีดจุดเลย
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มี
จะเผาหนูจริงๆเหรอ
ไม่ใช่จุดพิธีกรรมไงพิธีกรรมมันเรืองแสงอยู่
พี่ผมไปหาพยาบาลก่อน น่ากลัวไหมพี่จอย
ไม่รู้พี่ถอดหูฟังแล้วพี่ก็หลับตาพี่ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
ลุกขึ้นมาอย่าเดิน
Heroes never die.
ลุกมาเผชิญชะตากรรมด้วยกันก่อน
อ่าไปไปพี่พี่พี่ไปลองเผาดูเลยดีกว่าผมว่าลองเผานั้นเลย
จุดแล้วใช่
พวกเรา
ผม
มาโช
เป็นแค่คนทำพิธีไม่ได้มีความคิดอะไรกับคุณครับถ้าจะหลอกไปหลอกสาวคนนี้ครับ
คือมึงรู้ใช่ไหมว่าผีมันล่าอยู่ มึงยังจะโอเออีก
ล่ามึงอะ
แล้วเราก็หนังสือไปโยน
ไปทุกคนไปที่โบสถ์กันไปที่โบสถ์ไปที่โบสถ์
มึงรีบเหรอมึงเอาไปโยนกอง
ลองเลยพี่ลองเลยไม่งั้นเราไม่รู้เลยเลยนะ
อ่า
เออ
อ่ะลอง
ไปไป
ลองลอง
ลอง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 
อ่าทุกคนพร้อมหรือยังครับอยู่เป็นสัก
فورتنايت إلى بابا جي. بابا جي.
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วกูเผาแล้ว
ว้า ย
เหี้ย
Nice อ๋อ ตรงหน้ากูเลย
อ้าว
มาแล้วมาแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้ว อ่ะช่วยฉายช่วยฉายช่วยฉาย
เหมือนมิสเตอร์เอ็กซ์เลย
เฮ้ยมันกระตุกมันกระตุก มันกระตุกมันกระตุกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
วิ่งออกมาวิ่งออกมา
วิ่งสิวิ่งสิรอไอ้เหี้ยอะไรวิ่งสิ
ไปสิไปสิไปสิอ่ะกูโคตรซึ้งใจเอเคช็อตเมื่อกี้เลยกูกำลังวิ่งออกมาเอเคมันปิดประตูอัดหน้ากู
โอ้เหี้ย
เยี่ยม
ให้เขามาไม่ได้ติดเชื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนังซอมบี้อ่ะ
นี่ร้านขายเสื้อผ้าใครมีกุญแจเอาเอามาเก็บเอ้ยมาเปิดหน่อย
พี่มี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 
สวัสดีครับทราบว่ามีใครอยากจะซื้อเสื้อผ้าของทางเราไหมครับผม
นี่ไงพี่
New Pips Collection
ใครเจอน้ำมันก็หยิบติดติดมือมาด้วยนะ
เฮ้ยพี่หาน้ำมัน
สรุปคือตอนนี้เราไปไหนก่อน
ไปปะ ไปโบสถ์ไปโบสถ์แต่ว่าการไปโบสถ์ของเราอะต้องเอาหนังสือที่ทำพิธีกรรมแล้วกับน้ำมันอะไปกองไว้เยอะ
แล้วพี่จอยอยู่ไหน
ๆขึ้นโบสถ์มา
ข้างหน้าเลยไหม
อยู่ไหนอ่ะ
มาแล้วเข้ามาแล้วผมวิ่งแล้ว
พี่จอยอยู่ไหนอ่ะ
กูกูกูไอ้ใบกู
ผมหาไม่เจอ
เออมามามาขึ้นมาขึ้นมา
กลับไปกลับไปอย่าทำไมเอาอย่ามา
เอาเอาเอาชิบหายชิบหาย แล้วมึงลากมาทำไม
มึงจะ มึงจะขึ้นไปทำไมล่ะ
จานหนังสือไปวางเข้าร้านเราแล้วกูเข้าร้านเราแล้วกูไปแล้วกูจะจุกกูจุจุกจุจุกจุจุกไปแล้วไปโดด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 
โดนไอ้เหี้ยโดนโดนไอ้เหี้ยโดน
จ้า กลับไปกลับกลับกลับ
กระโดดลงไปไปทุกคนโดดจำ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 
ไม่โดดเหรอโดดเหรอ
เอาจริงเหรอ อ่ะไปก็ไปวะ
มีอะไรวะ
ไอ้เหี้ยแม่งมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ไหนแล้วไอ้สัสไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะ
มึงจับ
ไหนวะ
ไม่ได้ยินละ
ไหนวะอ่ะไอ้เหี้ย
ฉาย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 
ฉายแดงฉายแดงฉายแดงไปวิ่ง
มึงอยู่ทำอะไรเรา
เจอคนเหี้ย
ไปไปไปเคไปไปไปข้างบนเคมันมาแล้ว เคมันอยู่หลังเรา
ว้าย
มันอยู่หลังเราวิ่งมาแล้วโอ้ยมันยิงกู
ผมอยู่หลังพี่
เฮ้ยกูอยากผมอยากเห็นฉากนี้ว่ะ
แม่งยิงรัวมากอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ้าว
ไอ้เหี้ยแม่งยิงก็น่ากลัวไอ้เหี้ย
มันยิงรัวมาก ช่วยกูฉายแสงช่วยกูฉายแสงเดี๋ยวนี้
แม่งยิงรัวเกิน
พี่ผมผมตัวเล็กผมตัวเล็กผมตัวตัวเล็ก มันไม่ไปหาพี่
ไอเค ไปไปรับไอ้จอยก่อนมันจะได้มีคนช่วยฉายแสงผี
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่จะอุ้ยอุ้ยมาแล้วฉาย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  ฉายฉายทุกคนโอเค
Go go go
ไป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 
ไปไป
go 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 go
ไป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 
ผมยังไม่โดนหลอกคนอยากโดนหลอกวะเหี้ย
ไป
ไอ้สัตว์มึงก็อย่าวิ่งหนีทิ้งกูดิ
ฮะ วายฉายแสงฉายแสงช่วยกูด้วย
เชี่ย
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ไปทางนั้นก็แย่ไอ้จอยมึงวิ่งมาตัดกูทำไมนี่
อ่าฮะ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 
ไอ้แสงจะ อ่ะอ่า
จอยตายนะ
นี่มันเยอะเกินอ่ะมันเยอะเกินมันเยอะเกินมันเยอะมากมันเยอะมาก
เยอะเยอะเลยอ่ะ พี่จอยตายแล้วเหรอ
กูโดนผีตัวเล็กลุมตบ
ไม่ใช่ไอ้จอยคนเดียวกูด้วย
ไอเคตอนนี้มึงต้องรีบชุบขึ้นมาแล้วไอเคกูพูดจริง
ชุบแล้ว
กูฟื้นละกูฟื้นละฟื้นละ
เหลือไม้คนเดียว
เอาไปวางเอาไปวางเอาไปวาง
เออทำงาน
ฉาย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 
เผาเผาผีหน่อยเผาผีหน่อย
มันมาละมึงเตรียมตัวฉาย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 อ้าวโอเค
อ่ะพ่อมา กูอย่างชอบ
อ้าว
มึงวิ่งไปจูบมันทำไมเนี่ย
คอหักคาที่
แล้วพี่ไอ้ทำไมพี่ไอ้ยื่นหนังสือให้มันทำไม
ฮะสวัสดีครับ
พี่อังกำลังทำพิธีอยู่
สวดมนต์อยู่
ไอ้เคนี่ก็ไม่มึงก็ไม่พักสักทีเนาะ
มันมาแล้วอะ อ๋อกูเจอแล้ว
โอเคมาระเบียงเคมาระเบียง
ว้าย
มันมาแล้วพี่ช่วยฉายแสงหน่อยฉายแสงฉายแสงฉายแสง
ใช้แข็งใช้แข็งคือหยัง
ฉายแสงฉายอยู่นี่ โดดโดดออกโดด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 
โดดสิโดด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 
ยังหนูโดนผีตัวเล็กไล่ค่ะ
ว้าย
ไป
หนูโดนผีตัวเล็กไล่ค่ะพี่
ไม่เคยโดนอีกแล้ว
พี่ไป พี่ไปพี่ไป
กูให้ กูกูฉายแสงให้พี่จอยอย่างด้านหลัง
เอาพี่พี่ต่อยโดนอะไรอ่ะ ว้ายไอ้เหี้ยมันมาแล้ว ว้าย ว้าย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เขาอยู่ที่นู้นเหรอ
มันโดนไล่ยิงรัวๆเลยวะ
อันนี้คือเราตุยหมดเลยวะ
เหลืออะไรอะ
คือไอ้ผีตัวเล็กแม่งเยอะมากเว้ยแล้วคือพอเวลาโดนยิงปุ๊บแม่งติดตันไอ้เหี้ย
ผีอะมันติดตันเยอะไปอะโดนยิงก็สตันมันอยู่หลังเราวิ่งมาแล้วโอ๊ยมันยิงกูตัวเล็กขวนก็สตันอ่าฮะอ่าฮะ ขวนมากๆกูก็โดนแห่ใส่อีกโอ้
พี่มีมีคนบอกว่าผมหัวโยกเหมือนโดนยิงจริงๆในชีวิตจริง
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ